หากนึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมความงาม เกาหลีใต้ย่อมเป็นอีกหนึ่งประเทศที่โดดเด่นในเรื่องนี้ รวมยาย้อมผมจากแบรนด์แห่งแดนโสมที่เรากำลังจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักด้วยก็เช่นกันค่ะ โดยโฟมเปลี่ยนสีผมตัวนี้จะให้สีม่วงอมเทา สีที่ได้จึงออกโทนมืดแต่ด้วยเนื้อโฟมที่หนานุ่มและมีเนื้อเนียนจึงช่วยให้สีผมที่ย้อมออกมามีความสม่ำเสมอ ใช้งานง่าย ไม่ต้องกัดสีผมก่อนใช้แต่หากเป็นผมสีเดิมของคุณค่อนข้างเข้ม สีม่วงที่ได้จะไม่ออกโทนม่วงมากนัก แต่หากเป็นสีผมผมมีโทนสว่างอยู่แล้ว สีม่วงที่ได้ก็จะสดและสว่างเทียบเท่าหรือมากกว่าหน้ากล่องเสียอีกค่ะ ยาย้อมผมแบบน้ำนมตัวนี้มีส่วนผสมของสารบำรุงเส้นผมจากธรรมชาติอย่างน้ำมันอะโวคาโดและน้ำมันดอกทานตะวัน ช่วยให้ผมของคุณมีสุขภาพดีเงางามนุ่มสลวยมีกลิ่นหอมทั้งในระหว่างการย้อมและหลังจากย้อมผม จึงหมดกังวลเรื่องผมเสียและกลิ่นฉุนไปเลยค่ะ ในส่วนของเม็ดสีก็ค่อนข้างชัดเจน แถมยังมีมีโมเลกุลขนาดเล็กจึงซึมซาบเข้าสู่เส้นผมได้ดี สีติดทน ขั้นตอนในการย้อมไม่ยากนัก แต่ในการย้อมจะต้องแบ่งผมออกเป็นช่อๆเพื่อให้สามารถย้อมได้อย่างทั่วถึงและเพื่อให้สีผมที่ได้มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ แบรนด์โลแลนถือเป็นชื่อที่ได้รับความไว้วางใจในคุณภาพมาอย่างยาวนาน ซึ่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมของโลแลนมักมีคุณภาพที่ดี ในแบบที่ช่างทำผมเลือกใช้งานและสำหรับยาย้อมผมโลแลนพิกเซลคัลเลอร์นี้ก็เป็นเนื้อแบบครีมข้นแม้จะไม่เหมาะที่จะย้อมด้วยตนเอง เพราะค่อนข้างใช้งานยากและเสี่ยงที่สีจะออกมาไม่สม่ำเสมออย่างที่เราได้เกริ่นไปแต่ก็ขอรับรองเลยค่ะว่าหากย้อมอย่างถูกวิธีคุณจะได้สีม่วงเข้มในแบบที่ถูกใจคุณ ในราคาที่สามารถจับต้องได้ คุณสมบัติเด่นอีกอย่างของยาย้อมผมชิ้นนี้ คือมีกลิ่นหอมและยังช่วยบำรุงเส้นผม จึงหมดกังวลเรื่องผมแห้งเสียชี้ฟูหลังจากการย้อมไปได้เลยค่ะ ด้วยตัวครีมที่ให้สีแบบเมทัลลิกจึงทำให้สีผมที่ได้มีประกายเงางามมากกว่าปกติ โดยเฉพาะขณะที่คุณกำลังเคลื่อนไหว จะเป็นช่วงที่เส้นผมดูมีชีวิตชีวาดุจดั่งเส้นผมกำลังเล่นกับแสงไฟมากที่สุด อีกทั้งสีอเมทิสต์ยังช่วยเพิ่มความลึกลับน่าค้นหา เพราะเป็นสีที่ให้ความรู้สึกเรียบหรู ขั้นตอนในการย้อมก็ไม่ยุ่งยากค่ะสามารถทำเองที่บ้านได้เลย รับรองว่าสีย้อมจะติดทนไม่เพี้ยนง่าย และทำให้สีผมออกมาดูสม่ำเสมอคุณจึงสามารถทำผมทรงใดก็ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องสีผมไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากเม็ดสีชัดเจนปิดสีผมเดิมได้โดยไม่ต้องฟอกสี ปริมาณที่ได้ต่อกล่องก็เพียงพอต่อการย้อมแม้คุณผมยาวหรือผมหนา ราคาสบายกระเป๋าสุดๆค่ะ ครีมเปลี่ยนสีผมตัวนี้เป็นแบบกึ่งถาวรที่ให้สีโทนบลอนด์สว่างแบบพาสเทลอย่างสี Frilly หรือ Bright Lavender ค่ะ ด้วยสูตรพิเศษที่เป็นครีมแบบเนื้อเจลจึงช่วยให้ย้อมทั่วถึงได้ง่าย สีสดเด่นชัดไม่เพี้ยนไม่ทำให้หน้าดูหมองแถมยังไม่มีส่วนผสมของแอมโมเนียหรือสารอื่นที่ทำร้ายเส้นผม จึงไม่ทำให้ผมเสียสามารถย้อมด้วยตนเองได้โดยไม่ต้องง้อช่างเสริมสวยเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังเป็นรุ่นทิ้นดังนั้นหากคุณต้องการสีสดตามตัวอย่างก็ควรฟอกผมก่อนนะคะ และหากเป็นคนที่สีผมเข้มอยู่แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ชัดเจนและมีเพียงประกายจางๆเท่านั้นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด